คนใกล้ตัวคิดลบทำแบบนี้นะคะ ข้อแรกก็คือคุณห้ามไปบอกเขาว่า ห้ามไปสั่งเขาว่า นี่เธออย่าคิดลบ นี่เธอกำลังคิดลบอยู่นะ เปลี่ยนความคิดเดี๋ยวนี้ เพราะว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่ชอบรับคำสั่งที่แบบจะเปลี่ยน เพราะว่าการถูกออกคำสั่งให้เปลี่ยนเนาะถึงเขาจะเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนไปแค่แบบจำใจเปลี่ยนอะเปลี่ยนชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือข้อห้ามในการ เวลาที่คุณต้องการที่จะให้คนอื่นเป็นในแบบที่คุณอยากให้เขาเป็นนะคะ คุณห้ามไปตำหนิเขาหรือว่าห้ามไปสั่งเขานะคะ ข้อที่ 2 เมื่อคุณอยากให้ใครก็ตามเปลี่ยนตัวเขาเองไปเป็นในแบบคนในแบบที่คุณอยากให้เขาเป็นน่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำอย่างแรกที่สุดเลย คือคุณจะต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง แล้วเป็นคนแบบนั้นให้เขาเห็นก่อน ยกตัวอย่าง ถ้าคุณอยากให้แฟนคุณหรือว่าอยากให้พ่อแม่คุณน่ะเขาเป็นคนที่มีพลังงานบวก คุณก็จะต้องเป็นคนแบบนั้นให้เขาเห็นก่อนเนาะหรือลูกคุณ ถ้าคุณอยากให้เขาช่วยงานบ้านช่วยล้างจานอะไรเงี้ย คุณก็จะต้องอย่างแรกเลย คุณจะต้องทำให้เขาเห็นก่อนว่าไอ้การล้างจานนี่มันเป็นยังไง แล้ว step ต่อมาก็คือคุณจะต้องพาเขาทำ ว่ามานี่มาแม่จะพาล้างจานมันต้องทำแบบนั้นแบบนี้คุณก็สอนเขาเนาะแล้วสุดท้ายเขาก็จะอยากทำด้วยตัวของเขาเองนะมันดีกว่ามากๆกับถ้าเปรียบเทียบกับการที่คุณสั่งให้ลูกคุณว่านี่ลูกไปล้างจานหน่อยอะไรเงี้ย เขาจะเกิดงานต่อต้านถึงแม้เขาจะยอมทำก็ทำไปแบบไม่ได้อยากไม่ได้เต็มใจทำอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณใช้วิธีค่อยๆเปลี่ยน สุดท้ายแล้วเขาจะรู้สึกว่า อยากจะทำมันด้วยตัวของเขาเองโอเค อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นหรือว่าโน้มน้าวคนอื่นที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้แบบ ทำให้ไม่เกิดแรงต้านน่ะคือเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดจนบางทีตัวคนที่ถูกเปลี่ยนเองอ่ะเขาไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าสุดท้ายตอนนี้คือเขาได้กลายเป็นคนที่มีพลังงานบวกไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ phesatnokkala จ่ายยาสัจธรรมเภสัชกรสอนสัจธรรม สวัสดีค่ะ